ภิกษุผู้มีสติเป็นอย่างไร หนึ่ง พิจารณาเห็นกายในกายอยู่ สอง พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่ สาม พิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ สี่ พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่ มีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ ภิกษุผู้มีสัมปชัญญะเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ ทำความรู้สึกตัวในการก้าวไป การถอยกลับในการแลดู การเหลียวดู ในการคู่เข้า การเหยียดออก ในการครองสังฆาฏิ บาตร จีวร ในการฉัน การดื่ม การเคี้ยว การลิ้ม ในการถ่ายอุจจาระปัสสาวะ ในการเดิน การยืน การนั่ง การนอน การตื่น การพูด การนิ่ง ภิกษุผู้มีสัมปชัญญะเป็นอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นคำพร่ำสอนของเราสำหรับเธอทั้งหลาย